สนับสนุนโดย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้ติดตามสถานการณ์ความรุนแรงทางการเมืองล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ในห้องส่งกับผมเป็นนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
และสนทนาสดทางโทรศัพท์นะครับโฆษกกปปส.คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับสวัสดีครับคุณเอกนัฏครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับผมอยู่กับอาจารย์วีรพัฒน์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกนัฏครับ
ครับสถานการณ์ประมาณ1สัปดาห์เท่านั้นเองทวีความรุนแรงขึ้นนะครับผู้ชมคงจะติดตามสถานการณ์ตั้งแต่เหตุการณ์ประทะกันที่ผ่านฟ้า ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณผ่านฟ้า จากนั้นเนี่ยนะครับมีกรณีเหตุ M79 เข้าไปที่ศาลอาญาศาลแพ่งล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ นอกเหนือจากนั้นเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับมีเหตุการณ์บริเวณแยกราชประสงค์เกิดระเบิดขึ้นช่วงหัวค่ำ พอวันเสาร์เกิดเหตุการณ์คนร้ายใช้ปิกอัพ2คันคันหนึ่งขว้างระเบิด2ลูกอีกคันหนึ่งกราดยิงเข้าไปด้วยอาวุธหลายชนิดใส่บริเวณจุดชุมนุมกปปส.ที่เขาสมิงจังหวัดตราด มีเหตุการณ์นี้ทำให้มีเด็กเสียชีวิตนะครับเป็นเด็กหญิงแค่5ขวบนะครับ และก็ล่าสุดเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ช่วง5โมงโดยประมาณ มีเหตุระเบิดบริเวณราชดำริหน้าห้างบิ๊กซี ล่าสุดมีคนเสียชีวิตแล้ว3คนนะครับเป็นเด็ก2คน2พี่น้องก็คือน้องเค้กกับน้องเคน อายุ4ขวบกับ6ขวบ แล้วก็มีสุภาพสตรีอายุประมาณ40ปีอีก1ท่านทั้งหมดนี้บาดเจ็บจำนวนมาก นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ทางคุณเอกนัฏกปปส.ประเมินยังไงครับคุณเอกนัฏครับ
คืออย่างนี้นะครับคุณสรยุทธ์ครับอาจารย์ครับที่ผ่านมาเนี่ยกปปส.และก็มวลมหาประชาชนชุมนุมโดยยึดหลัก สันติอหิงสาเปิดเผยแล้วก็ปราศจากอาวุธมาโดยตลอด
ครับ
นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราต้องแยกกรณีออกเป็น2กรณีนะครับที่เกิดขึ้นกรณีที่1ก็คือเหตุที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันระหว่างมวลชนกับเจ้าหน้าที่เช่นเหตุการณ์ที่ผ่านฟ้า
ครับ
อีกกรณีหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเมื่อวานนี้ที่ราชประสงค์นะครับแล้วก็ที่ตราด
อืม
ซึ่งสองกรณีต้องแยกออกจากกัน
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตราดกับราชประสงค์เนี่ยผมเป็นห่วงมากครับเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่การปะทะกันนะครับแต่ว่าเป็นการ
อืม
ลอบสังหาร
ครับ
นะครับโดย ไม่ใช่มาจากมวลชนที่ต่อต้านการชุมนุมกปปส.ธรรมดา
อืม
แต่ว่าเห็นได้ชัดว่าเป็นกองกำลังติดอาวุธที่มีการคาดการณ์แล้วก็วางแผนไว้ล่วงหน้าจะทำการอย่างอุกอาจจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กแล้วก็สตรีนะครับตอนนี้เด็กเสียชีวิตไปแล้ว3คน
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เราต้องแยกออกจากกันนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นแยกเหตุการณ์กรณีผ่านฟ้าออกไปแต่ว่าเหตุการณ์ซึ่งขณะนี้เนี่ย ชัดเจนว่ามีลักษณะของความพยายามจะก่อเหตุรุนแรงซึ่งก็ยังไม่รู้ฝ่ายไหนอย่างไรเนี่ยนะครับคุณเอกนัฏครับ
ถูกต้องครับที่ผ่านมาเนี่ยเราชุมนุมโดยสันติมาโดยตลอดแต่ว่าสังเกตเห็นได้ชัดว่ากปปส.แล้วก็มวลมหาประชาชนเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะครับสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตราดกับราชประสงค์เนี่ยชัดเจนผู้ชุมนุมไม่ได้ทำอะไรเลยครับเราก็ชุมนุมตามปกติของเรานะครับไม่ได้ไปยั่วยุใคร
ครับ อืม
แต่ถูกทำร้ายอย่างทารุณนะครับด้วยอาวุธสงครามนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราคือผู้ถูกกระทำในขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังละเลยอยู่นะครับที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายกรณีถึงแม้จะมีหลักฐานชัดเจนชี้ตัวผู้กระทำความผิดแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เพิกเฉย
อืม ครับ อืม
ไม่มีการจับกุมตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษนะครับแม้แต่กรณีเดียวนะครับ
ครับ อืม
ก็ทำให้ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยเหิมเกริมแล้วก็ยกระดับการปฏิบัติการมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้แล้วก็เหตุการณ์ที่ตราดนะครับที่เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดใจแล้วก็เป็นสิ่งที่สะเทือนใจกับสังคมไทยครับ
ครับ อืม ครับ กปปส.ประเมินว่าอาจจะรุนแรงขึ้นอีกไหมฮะคุณเอกนัฏ
คือผมไม่อยากให้รุนแรงขึ้นอีกนะครับผมพูดตรงๆเลยว่าชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมเองเนี่ยเสียใจมากเมื่อวานนี้ทำใจไม่ได้นะครับกับการที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
เราเนี่ยก็ยังยืนยันไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่กปปส.เราไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงนะครับเราก็ยึดมั่นในหลักการการชุมนุมของเราโดยยึดหลักสันติอหิงสาแล้วก็ปราศจากอาวุธนะครับเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปชุมนุมต่อไปแล้วเราก็ต้องดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนของเราอย่างเต็มที่แต่ที่สำคัญวันนี้ผมก็ต้องร้องขอให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับโดยเฉพาะคนของรัฐบาลเนี่ยนะครับภายใต้การดูแลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยแทนที่จะทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งวันนี้ควรที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ครับ อืม
ดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับอย่างไม่เลือกปฏิบัติอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ
ครับ อืม ครับครับอาจารย์วีรพัฒน์ประเมินยังไงนี่คุณทางคุณเอกนัฏประเมินว่านี่มันเป็นเหตุลอบสังหารซึ่ง มวลชนเป็นผู้ถูกกระทำและเจ้าหน้าที่เมื่อยังจับไม่ได้ก็ทำให้เกิดความเหิมเกริมแล้วก็ยิ่งก่อเหตุหนักขึ้นหนักขึ้นอาจารย์วีรพัฒน์
อย่างแรกต้องแสดงความเสียใจต่อญาติพี่น้องครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับเป็นเรื่องที่ปวดร้าวมาก
ครับ อืม
อย่างที่สองผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับว่าเรื่องนี้รัฐบาลต้องรับผิดชอบ
ครับ
รัฐบาลจะบอกว่า ไม่รับผิดชอบไม่ได้แต่ถามว่ากปปส.ล่ะจะต้องร่วมช่วยกันให้รัฐบาลสามารถทำหน้าที่ได้หรือไม่
อืม ครับ
หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเรากลับไปดูสถานที่เกิดเหตุ ที่ราชประสงค์ที่ราชดำริ
ครับ
ถามว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเป็นห่วง
อืม
ว่าอาจจะมีมือที่สาม
ครับ
เข้ามาก่อเหตุการณ์ลักษณะนี้สมมุติเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเขาจะเข้าไปในบริเวณที่ชุมนุมเขาจะเข้าไปตั้ง
ครับ
สถานีในการตรวจตราขอตรวจดูอาวุธขอเข้าไปดูตรงนั้นขอเข้าไปดูตรงนี้
อืม ครับ
วันนี้นะครับสภาพข้อเท็จจริงคือเขาเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะเข้าไปแล้วเนี่ยผู้ชุมนุมฝ่ายกปปส.ก็ไม่สบายใจเอ๊ะตำรวจจะมาสลายการชุมนุมหรือเปล่าตำรวจก็กลัวเข้าไปแล้วเดี๋ยวโดนรุมเดี๋ยวมีการปะทะกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหตุการณ์วันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่จะบอกว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบสันติไหมอาจจะจริงอยู่ครับเพราะก็ต้องชื่นชมคุณเอกนัฏต้องชื่นชมคุณสุเทพว่า
อืม ครับ อืม อืม
ถ้าดูจากคำพูดนะครับคำพูดเนี่ยชัดเจนครับว่าเน้นว่าไม่ใช้อาวุธ
อืม อืม
แต่ในสภาวะก็
ไม่โต้ตอบ
ไม่โต้ตอบแต่ในสภาวะข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับมันเป็นการชุมนุมที่ผิดหลักสากลคือการชุมนุมปกติเนี่ยนะครับคุณสรยุทธ์ในต่างประเทศผมจะเล่าให้ฟัง
อืม อืม
ถ้าสมมติคุณเอกนัฏชุมนุมอยู่ที่เวทีแถวราชดำริแถวราชประสงค์เนี่ยตำรวจต้องสามารถเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อปกป้องคุ้มครองคุณเอกนัฏไม่ให้มีมือที่สามมาโจมตีและปกป้องประชาชนในพื้นที่ไม่ให้ถูกมือที่สามมาโจมตีแต่วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของรัฐเขาก็พยายามจะเข้าไปแต่เข้าไปไม่ได้
อืม อืม
เข้าไปแล้วต้องไปขอผู้ชุมนุมก่อนผู้ชุมนุมก็ไม่สบายใจเข้าไปแล้วจะใช้อำนาจตามกฎหมายศาลแพ่งท่านก็ไปบอกว่าจะไปใช้อำนาจประกาศว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณสถานการณ์ฉุกเฉินก็ใช้ไม่ได้
ครับ อืม
ผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยผมเห็นด้วยคุณเอกนัฏนะครับแต่คุณเอกนัฏเนี่ยและกปสเนี่ยต้องช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง
อืม
คือต้องพยายามเปิดพื้นที่ให้ตำรวจเนี่ยสามารถเข้าไปทำหน้าที่ของเขาได้
อืม
ผมเสนอง่ายเลยครับถ้าคุณเอกนัฏเห็นด้วยก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเป็นไปได้หรือไม่ครับเป็นไปได้หรือไม่ที่กปสชุมนุมต่อต้านรัฐบาลทำต่อไปเลยครับแต่เปลี่ยนสถานที่ที่หนึ่งได้ไหมเอาเป็นสถานที่ที่มันมิดชิดหน่อยเช่นเป็นสวนสาธารณะที่มันมีทางเข้าทางออกชัดเจนตำรวจก็จะดูแลได้
อืม อืม อืม
หรือเอาแบบคนเสื้อแดงก็ได้ครับไปชุมนุมกันในสนามกีฬาเหมือนราชมังคลากีฬาสถานเอาให้มันมิดชิดนะครับและตำรวจต้องเข้าไปได้ด้วยจะได้ไปช่วยดูครับว่าจะมีใครมาทำร้ายผู้ชุมนุมจะมีใครมาทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์หรือเปล่า
อืม อันนี้เป็นข้อเสนอ
แต่ ข้อเสนอแต่ถ้าสมมติว่าเราประเมินอย่างที่คุณสรยุทธ์ถามว่ายังใช้วิธีการชุมนุมแบบดาวกระจายในพื้นที่ที่มันสุ่มเสี่ยงมีตึกร้างบ้านช่องเต็มไปหมดใครจะไปหลบซ่อนตัวยิง sniper โยนอะไรมาจากไหนเราไม่รู้ตำรวจจะเข้าไปก็ไม่ได้โดนผู้ชุมนุมปิดผมว่าอย่างนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่รัฐเขาเหมือนกันนะครับ
อืม แต่ว่าไอ้เรื่องจะไปชุมนุมเปลี่ยนสถานที่เนี่ยอันนั้นไปอีกขั้นตอนหนึ่งแต่อาจารย์กำลังเสนอว่าให้ตำรวจคือกปปสให้ทำงานร่วมกับตำรวจมากขึ้นไม่ใช่คู่ขัดแย้งเพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่สามารถที่จะหยุดความเคลื่อนไหวในขณะนี้เนี่ยนะ
ถูกต้อง ครับผม
อาจารย์วีรพัฒน์เสนออย่างนั้นคุณเอกนัฏเห็นยังไงฮะ
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับแต่ทีนี้อย่างนี้ครับปัญหาของเจ้าหน้าที่ของรัฐวันนี้ที่ผมได้นำเสนอไปแล้วก็คือหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งเสียเองนะครับไม่เคยพิสูจน์ความจริงใจที่จะรักษากฎหมายนะครับเลือกปฏิบัติมาโดยตลอดผ่านมากรณีเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้ชุมนุมเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่สามารถจับตัวผู้กระทำความผิดมาได้เลยนะครับแม้แต่กรณีเดียวแล้วก็มีเหตุการณ์ในอดีตเช่นผมยกตัวอย่างนะครับมีการแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มผู้ชุมนุมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐตอนนั้นที่หน้าสำนัก
ครับ อืม อืม
ที่ผมจำไม่ได้ว่าที่สำนักปลัดหรือว่าสโมสรกองทัพบกถูกต้องครับ
สโมสรกองทัพบกหรือเปล่าฮะ ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแฝงตัวเข้ามาแล้วก็นำอาวุธนะครับแล้วก็ระเบิดปิงปองเข้ามาในสถานที่ชุมนุม
อืม
นะครับซึ่งการกระทำแบบนี้มันทำให้ ผู้ชุมนุมเนี่ยไม่เชื่อถือการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
และผมเองก็ไม่อยากให้ ใช้ข้ออ้างตรงนี้นะครับเป็นข้ออ้างที่จะ เจ้าหน้าที่ของรัฐจะใช้ในการละเลยการปฏิบัติหน้าที่การดูแลรักษาความปลอดภัยหลายครั้งไม่จำเป็นครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องเข้ามาในสถานที่ชุมนุม
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเหตุที่เกิดขึ้นที่ราชประสงค์เนี่ยครับคุณสรยุทธ์เกิดขึ้นในสถานที่ชุมนุมจริงนะครับแต่
อืม
M79 เนี่ยต้องไปดูว่ายิงมาจากไหนครับ
อืม
น่าจะยิงมาจากพื้นที่ที่อยู่นอก พื้นที่การชุมนุมนะครับซึ่งอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
หลายครั้งที่เกิดเหตุเช่นมีการนำอาวุธสงคราม M16 เข้ามากราดยิงใส่กาดคปท.ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์
ครับ
นะครับนำระเบิดเข้ามาโยนใส่สถานที่ชุมนุมหลายที่เช่นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหรือเหตุการณ์การกราดยิงที่จังหวัดตราดนะครับ
อืม ครับ
ไม่มีความจำเป็นเลยครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องเข้ามาในพื้นที่การชุมนุม
อืม ครับ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องไม่ให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยขนลำเลียงอาวุธสงครามเหล่านี้มากระทำการกับผู้ชุมนุมหรือประชาชน ธรรมดานะครับต้องไม่ทำแบบนั้นครับอันนี้มันเป็นผมคิดว่าไม่ควรจะนำเรื่องสองเรื่องนี้มารวมกันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ควรนำไปใช้เป็นข้ออ้างในการละเลยการปฏิบัติหน้าที่แต่จริงๆแล้วเนี่ยกปปส.เราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่อยู่แล้วครับ
อ่า ครับ
เรื่องของการสืบค้นหาพยานหลักฐานต่างๆในพื้นที่เราก็เปิดพื้นที่กว้างให้เช่นองค์กรสิทธิมนุษยชนให้ทั้งตำรวจและทหาร
อืม
EOD เข้ามาดำเนินการได้อย่างเต็มที่เลยครับเพราะเราชุมนุมอย่างสงบแล้วก็เปิดเผยนะครับ
ครับ อืมอืมคุณเอกนัฏยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องความระหวาดระแวงแหละเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งเชื่อว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับถ้า
ไม่ทำให้เกิดความไว้วางใจเพราะฉะนั้นจะให้ก็ไปดูใกล้ชิดอย่างนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้
จะทำให้ดี ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าจะแสดงความจริงใจไปจับผู้ร้ายที่กระทำความผิดมาให้ได้ก่อนครับอันที่หนึ่งสองเนี่ยการแสดงความคิดเห็นโดยเจ้าหน้าที่นะครับเช่นผมยกตัวอย่างคุณภราดรพัฒนาถาบุตรเนี่ย
อืม ครับ
ล่าสุดก็มาพูดเกี่ยวกับกรณีระเบิดว่าถึงแม้ยังไม่มีความชัดเจนแต่ก็ยืนยันได้ว่าเป็นกลุ่มพวกหัวรุนแรงที่แทรกซ้อนมาอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุม
อืม ครับ
การแสดงออกแบบนี้ครับแล้วจะให้ผู้ชุมนุมของเราเชื่อใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐได้อย่างไรนะครับอันนี้คือปัญหานะครับ
อืม ฮะ ครับอาจารย์วีรพัฒน์ก็ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์มันทำให้กลายเป็นเสมือนคู่ขัดแย้งกันในช่วงที่ผ่านมาแล้ว
ก็ถ้าไม่อยากเป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยนะครับง่ายที่สุดเลยก็คือต้องเริ่มไว้ใจซึ่งกันและกันครับเช่นสมมตินะครับสมมติผมบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านจะเข้าไปในบริเวณที่ชุมนุมถ้าแกนนำกปส.ตกลงว่ายินดีให้เข้ามาโดยมีการตรวจกันก่อนนะครับว่าตำรวจไม่ได้พกเอาอาวุธอะไรเข้ามามีนักข่าวเดินตามถ่ายรูปตลอดเวลาเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืม
มันก็ทำได้ครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยขนาดจะพยายามเจรจากันเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุการเจรจาอะไรได้เลยแล้วเมื่อกี้ตัวอย่างที่คุณเอกนัฏยกขึ้นมาเนี่ยน่าสนใจ
อืม
สมมุติเราบอกว่าเป็นการใช้เครื่องยิงกระสุน M79
ครับ M79 เจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงยืนยันได้สุดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นออกจากนอกพื้นที่เข้าไป
นะครับ ถามว่า สมมติยิงออกมาจากนอกพื้นที่เข้าไปนะครับถามว่าสมมติตำรวจอยากจะรู้ว่ามันไปลงตรงไหนณเวลานั้น
อืม อืม
เพื่อจะดูว่าจะได้ดูว่ามันมาจากไหนตรงไหนอย่างไรไปขอไปสอบถามพยานในพื้นที่ณเวลานั้นก่อนที่มันจะเกิดเหตุโกลาหลถามว่าทำได้ไหมก็ทำไม่ได้เพราะว่าตำรวจถูกกันออกไปและ
ครับ อืม อืม แต่วันนี้เข้าได้แล้วนะฮะ
ก็วันนี้เพิ่งเข้าได้แต่คนตายไปแล้วครับคุณสรยุทธ์และสมมติวันนั้นมีการยิงจากพื้นที่ใกล้ๆนอกที่ชุมนุมแต่ปรากฏยิงเสร็จแล้วมีการวิ่งแห่เข้าไปในที่ชุมนุมโดยที่
อืมอืม อืม
โจรที่เป็นฆาตกรก็แอบวิ่งเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับไม่ได้บอกเขาเป็นผู้ชุมนุมนะครับแต่วิ่งไปด้วยถามว่าตำรวจจะวิ่งตามตะครุบตัวเข้าไปจะวิ่งฝ่าวงล้อมเข้าไปในที่ชุมนุมมันก็ทำไม่ได้ผมรู้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันมีความเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งแต่ผมเห็นด้วยคุณเอกนัฏนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ของเขา
อืม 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 อืม
ถ้าคุณเอกนัฏมีเบาะแสอะไรและยินดีเปิดเผยให้ความช่วยเหลือร่วมมืออันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ผมคิดว่าความร่วมมือมันต้องร่วมมือมากกว่านี้และผมตั้งคำถามทิ้งไว้สั้นๆนิดนึงว่าถ้ามันเปลี่ยนสถานที่ชุมนุมให้มิดชิดมากขึ้นแล้วมันจะทำให้ความเสี่ยงต่อการตายของเด็กของผู้ใหญ่น้อยลงทำไมไม่ทำกันหน่อยล่ะครับไม่มีน้ำใจตรงนี้เลยหรือ
อ่า อ่า อ่ะ อาจารย์วีรพัฒน์กำลังบอกว่าการใช้วิธีการชุมนุมในจุดยุทธศาสตร์แบบนี้เนี่ยคือกลางเมืองจุดต่างๆรวมถึงการเคลื่อนไปตามที่ต่างๆมันสุ่มเสี่ยงกับการที่จะก่อเหตุมีการก่อเหตุรุนแรงยากกับการป้องกัน
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอาจารย์วีรพัฒน์ลองแนวความคิดนี้คุณเอกนัฏเห็นยังไงฮะ
คือมันอย่างนี้นะครับการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยเกิดขึ้นโดยความสมัครใจของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเราไม่ได้บีบบังคับให้พี่น้องประชาชนต้องมาร่วมชุมนุมกับเรา
ครับ
แล้วก็ขอฝากบอกไว้ว่าเราก็ปราศจากความกลัวนะครับเรารู้ว่าเราสู้อยู่กับอะไรกับระบอบที่มันเลวร้ายพร้อมที่จะทำร้ายพี่น้องประชาชนทุกเมื่อและผมก็คิดว่าถึงแม้ว่าเราจะระวังอย่างเต็มที่ ถึงแม้เราจะหลบไปอยู่ที่ไหนเชื่อเถอะครับคนที่เขาหวังร้ายกับเราเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ปกป้องพี่น้องประชาชนเขาก็สามารถทำได้ทุกที่
อืม
ทั้งที่เราพยายามวางมาตรการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนของเราอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
อืม
ผมคิดว่าการย้ายสถานที่หลายอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์หลายโจทย์นะครับเรื่องของความปลอดภัยเองเนี่ย
อืม
เชื่อผมเถอะครับพวกนี้คนที่เขาจ้องจะหาแนวทางในการที่จะสร้างเหตุรุนแรงเนี่ยใช้ความรุนแรงกับเราเนี่ยมันทำได้ตลอดนะครับดีที่สุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจควรจะไปจับผู้ร้ายมาให้ได้ดีที่สุดนะครับ
ครับ อืม อืม
ไม่ใช่ว่ามาบอกให้ผู้ชุมนุมต้องไปย้ายนู่นย้ายนี่ผู้ชุมนุมต้องระวังตัวมากขึ้น
ครับ
อันนั้นเราทำของเราอยู่แล้วแต่ที่สำคัญเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องจับผู้ร้ายมาให้ได้
อืม ครับ
หนึ่งก็คือว่าไม่ให้ผู้ร้ายนั้นไปทำก่อเหตุต่อและสองเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับป้องปรามนะครับไม่ให้กลุ่มผู้ร้ายที่คิดจะทำต่อไปเนี่ยเหิมเกริมแล้วก็ทำยกระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม ครับคุณเอกนัฏยืนยันว่าการชุมนุมไม่ได้เป็นเงื่อนไขเพราะว่าก็ชุมนุมมายาวนานแต่มาเหตุรุนแรงหลายครั้งในช่วงหลังถูกไหมฮะ
เราก็ชุมนุมมา100 กว่าวันแล้วก็แกนนำของเราขึ้นเวทีไม่เคยใช้เวทีในการปลุกปั่นหรือเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนติดอาวุธแล้วก็ใช้ความรุนแรงนะครับ
ใช่ฮะ อืม
การชุมนุมของเราการเคลื่อนไหวมาโดยตลอดเนี่ยถึงแม้บางครั้งมีคนเป็นล้านคนมาเดินขบวนในกรุงเทพมหานครก็สามารถควบคุมรักษาความปลอดภัยรักษาสถานการณ์ไว้ได้อย่างดีนะครับแต่ว่าเหตุรุนแรงที่มันปะทุขึ้นมาในช่วงหลังๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีเงื่อนไขที่น่าสนใจบางอย่างเช่น
อืม อืม
ผมก็มองว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยบางทีเข้าตาจนก็อาจจะเลือกที่จะใช้เหตุการณ์ความรุนแรงในการล้มกระดานนะครับแล้วก็รักษาอำนาจตัวเองเอาไว้ซึ่งตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ว่าผมไม่อยากที่จะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเศร้าสลดใจมากครับคุณสรยุทธ์มันสะเทือนใจผมไม่อยากจะกลับหาใครโดยที่เราไม่รู้ข้อเท็จจริงเพราะว่าหลายครั้งปัญหาความขัดแย้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการแสดงออกโดยไม่รับผิดชอบต่อข้อมูลนะครับเช่น
ครับ อืม ใช่ครับ อืม อืม
วันนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐผมต้องขออนุญาตตำหนิทั้งคุณรักคุณเฉลิมแล้วก็คุณภราดรนี่ยังจับผู้ร้ายไม่ได้แต่ออกมาพูดแล้วว่าผู้ร้ายเป็นใคร แล้วผู้ร้ายคิดอะไรต้องการจะทำอะไรอย่างนี้ผมคิดว่าไม่ถูกต้องนะครับ
อืม อืม
ต้องวางตัวเป็นกลางแล้วก็รักษากฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ
ครับอาจารย์วีรพัฒน์เห็นยังไง
คือผมก็เหนื่อยนะครับเพราะว่าฟังตรรกะวิธีคิดของคุณเอกนัฏเนี่ยนะครับคุณเอกนัฏบอกว่าอยากจะให้ตำรวจทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้แต่พอมาถามว่าผู้ชุมนุมเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการป้องกันความเสี่ยงต่อชีวิตของเด็กบริสุทธิ์ต่อผู้ใหญ่ต่อคนแก่คนชราทำอย่างไรคุณเอกนัฏบอกว่าก็พยายามเต็มที่แล้ว
อืม อืม ครับ
ผมถามว่าถ้าคุณเอกนัฏจะอ้างมติของประชาชนว่าเขามาโดยสมัครใจเนี่ยผมเสนอแบบนี้ได้ไหมครับทำไมล่ะครับไม่ลองย้ายสักครั้งหนึ่งย้ายไปในสวนลุมพินีหรือสวนสาธารณะสักแห่งหนึ่งแล้วลองถามผู้ชุมนุมซิว่ามานั่งชุมนุมโดยไม่ทำคนอื่นเขารถติดไม่ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยผู้ชุมนุมไหนลงมติกันหน่อยสิจะให้หย่อนบัตรในที่ชุมนุมเลยก็ได้ครับ
อืม อืม
ผมว่าการบางทีเนี่ยเราสรุปง่ายเกินไปครับเพราะว่าผู้ชุมนุมเขาก็ไปในที่ที่แกนนำเขาประกาศให้ไป
อืม
นะครับแล้วบอกว่าคุณภราดรคุณยิ่งลักษณ์จะออกมาบอกว่าพอจะรู้แล้วว่าผู้ก่อการร้ายเป็นใครเนี่ยนะครับก็เขากำลังพยายามทำหน้าที่อยู่เขาสืบเสาะแสวงหาข้อมูลได้ว่าอาจจะเป็นกลุ่มหัวรุนแรงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แทรกซ้อนเข้ามา
อืม อืม
มันก็เป็นหน้าที่ของเขาคือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยทุกฝ่ายต้องหันมาร่วมมือกันผมตำหนิอย่างเป็นธรรมนะครับว่ารัฐบาลก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีขึ้นในการไปจับตัวผู้ร้ายมา
แต่ในมุมของกปปส.เขาก็จะรู้สึกว่าที่ผ่านมาจับไม่ได้เลย
ก็ผมถึงถามไหมครับว่าสมมุติว่ายกตัวอย่างง่ายๆว่าเขาอยากจะรู้ว่าระเบิดนะเวลานั้นมันตกตรงไหนเวลาไหน
อืม
มีพยานประจักษ์พยานเห็นเหตุการณ์อย่างไรถามว่าเขาเข้าไปในที่ที่เกิดเหตุได้ไหมเขาเข้าไม่ได้สมมุติว่าคนร้ายมีคนบอกว่าเฮ้ยตำรวจมีคนต้องสงสัยวิ่งเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุมถามว่าเขาตามเข้าไปจับตัวมาเอาถามคำถามได้ไหมเขาก็ถามไม่ได้หรือสมมติคุณสุเทพหรือคุณเอกนัฏกำลังเดินขบวนอยู่เนี่ยนะครับแล้วมีตึกรางบ้านช่องมีการเคลื่อนไหวผิดปกติตำรวจเขาจะขึ้นไปตรวจได้ไหมว่าเฮ้ยมีใครจะมาลอบยิงคุณเอกนัฏหรือเปล่าเนี่ยนะครับเขาก็ทำไม่ได้ผมถึงบอกไงครับว่าวันนี้เนี่ยมันจะเสียหายอะไรกันนักหนาถ้าเกิดคุณเอกนัฏจะทำความตกลงกับตำรวจครับว่าตำรวจครับท่านสามารถเข้ามาตั้งนะครับสถานีในบริเวณที่ชุมนุมและท่านก็เดินตรวจตาแต่ตำรวจอาจจะต้องให้ผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับมีการตรวจก่อนนะครับก่อนเข้ามาท่านไม่ได้มีอาวุธพกพาอะไร
อืม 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 อืม
และผู้ชุมนุมต้องตกลงกับตำรวจครับว่าเวลาตำรวจก็ขอดูถุงหน่อยขอส่องไฟฉายหน่อยทำได้ผมถามคุณสรายุทธเวลาเราไปดูกีฬาในสนามกีฬาเนี่ย
อืม อืม ครับ
ขนาดเป็นเหตุการณ์ปกติไม่ฉุกเฉินยามก็ขอดูเลยยังเปิดให้เขาดูเลย
อืม
เราลงรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะครับขนาดเหตุการณ์ปกติยามก็ขอดูยังให้ดูเลยช่อง3ก็ยังขอผมดูเลยผมก็ยินดีให้ความร่วมมือแล้วจะอะไรกันนักหนากับเหตุการณ์แบบนี้บ้านเมืองเรากำลังมีปัญหาคนกำลังตายทุกคนต้องช่วยกันให้เต็มที่ครับ
ครับ อืม อืม
ถ้าวันนี้ใครทำอะไรได้แล้วไม่ยอมทำเพราะอ้างนู่นอ้างนี่เนี่ยนั่นแหละคือส่วนหนึ่งของปัญหาผมขอร้องครับคุณเอกนัฏไปปรึกษากันในแกนนำกปส.ครับว่าใช้มาตรการที่ผมเสนอได้ไหมตกลงร่วมกันกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจตราสอดส่องคุณอยากจะตกลงให้มีการตรวจสอบอะไรกันก่อนเข้าไปก็ตกลงกันไปเลยแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ต่างอะไรรัฐบาลครับคุณบอกรัฐบาลจับไม่ได้ผมก็บอกเหมือนกันครับว่ากปส.ก็ทำไม่ทำอะไรที่เป็นการให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเลยเหมือนกัน
อืม อันนี้เป็นการเสนอร้องขอนะคุณเอกนัฏเชิญนะ
เรา เราก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับคุณสรยุทธ์แล้วก็ผู้ร้ายเนี่ยไม่เคยเข้ามาหลบอยู่ในที่ชุมนุมกปปสนะครับมาทำร้ายเสร็จแล้วก็หนีไป
อืม ครับ
ในทางกลับกันเนี่ยเราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ผมยกตัวอย่างเช่นเหตุระเบิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย
อืม
คุณถาวรเสเนียมทำหน้าที่แทนตำรวจเสร็จเลยครับคือไปเอาภาพจากกล้อง CCTV แล้วก็ภาพต่างๆเนี่ยมาประติดประต่อโยงกันเป็นหลักฐานแล้วก็ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็ต้องการให้ความร่วมมือเต็มที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับผู้กระทำความผิดมาให้ได้
อืม ครับ
แล้วก็อย่างที่เราได้เคยแจ้งให้ทราบนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ประสงค์ที่จะเข้ามาเพื่อจะเก็บหลักฐานหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาเพื่อตรวจค้นหรือทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ประสานเข้ามาอย่างเปิดเผยใส่เครื่องแบบให้ครบไม่ต้องติดอาวุธเข้ามานะครับไม่ใช่ไปแต่งชุดเป็นวินมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อดำแล้วก็พกปืนเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
อืม อืม อ่า คือใส่เครื่องแบบเปิดแสดงตัวให้ชัดเจน
ถูกต้องครับแล้วก็แจ้งเข้ามาว่าต้องการจะเข้ามาทำอะไรนะครับจริงๆเราก็ให้ความร่วมมืออยู่แล้วเช่นเมื่อวานนี้เหตุเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่ระเบิดลงทันทีเราให้ความร่วมมือกับหน่วย
อืม
EOD ทันทีเลยครับก็สามารถเข้ามาเก็บแล้วก็หลักฐานไปได้ทั้งหมดนะครับไม่เคยมีกรณีไหนเลยที่เราพยายามขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่มีเลยนะครับ
อืม ครับ อ่า ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปในแง่ของผู้ชุมนุมก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นเหมือนกันในการดูแลตัวเองถ้ายังยืนยันว่ายังไม่ไว้วางใจกันอย่างนี้
เราก็จะดูแลพี่น้องประชาชนของเราอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ครับอืม
แล้วก็ผมก็ขอเรียกร้องเท่านั้นเองว่าให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยคุณทำตัวเป็นกลางคุณรักษากฎหมายแล้วก็ไม่ทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งจริงๆผมเองก็ไม่ได้พูดถึงตำรวจทั้งองค์กรนะครับ
อืม ครับ อืม
ผมพูดถึงตำรวจบางคนเท่านั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนเท่านั้นตำรวจดีๆก็มีอยู่เยอะครับ
ครับ
ดูอย่างสถานการณ์วันก่อนที่ทางกลุ่มกปปสเนี่ยไปเยี่ยมสรสนะครับที่สโมสรตำรวจเนี่ยสถานการณ์บรรยากาศใช่ครับแล้วก็สังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช้ความรุนแรงจนเกินเหตุบรรยากาศก็ดีนะครับโยนฟุตบอลกันไปโยนฟุตบอลกันมาสถานการณ์มันก็บรรยากาศก็ดีไม่เกิดเหตุรุนแรงไม่มีการสูญเสียผมยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ
อืม ที่เข้าไปภายในเนี่ยนะฮะ อืม ครับ อืมอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องมีการกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วแล้วผมเองก็ไม่ได้พูดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดตำรวจดีๆมีอยู่อีกเยอะครับ
อืม ครับครับอาจารย์วิรพัฒน์สรุป
ปิดท้ายสั้นๆครับไม่ต้องรอให้ระเบิดลงก่อนแล้วค่อยให้ EOD เข้ามาครับไม่ต้องรอให้ชุมนุมหนาแน่นจนไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นอะไรแล้วค่อยให้เกิดเหตุขึ้นมาคุณทำอะไรทุกๆอย่างที่คุณทำได้เพื่อจะลดความเสี่ยงไปชุมนุมในที่ที่มันปลอดภัยมากขึ้นปล่อยให้ตำรวจเขาได้มีโอกาสเข้ามาตรวจตราดูแลมากขึ้นทำตั้งแต่เหตุยังไม่เกิดอย่ารอให้เหตุเกิดแล้วค่อยมาทำเพราะเมื่อมีคนตายไปแล้วเราไปปลุกศพเด็กขึ้นมาไม่ได้ครับเราไปทำให้พ่อแม่เขากลับมาดีใจมีชีวิตที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ผมขอร้องนะครับผมเชื่อว่าแกนนำกปปสทุกคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเหมือนกันมันคุ้มไหมกับความเสี่ยงจากการชุมนุมทางการเมืองที่ทำให้คนที่ต้องตายมาตายกันแบบนี้ผมว่ามันไม่คุ้มครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมรายการครับขอบคุณคุณเอกนัทนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์วีรพัฒน์ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ